ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมครับผมนะครับ วันนี้เรากำลังจะไปทำงานนะครับ นี่เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยไปนะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับตอนนี้หกโมงหกโมงหกโมงไปขึ้นรถเรามีพลขับให้อย่างดีนี่วันนี้จอนวันนี้วันนี้จ้า
แล้ว
เอ้ย
หนูเติมน้ำมันไปคนละพันนะพี่
โอเคเดี๋ยวให้
จะดูได้เลย
เดี๋ยวถึงงานฮะไปเดินทาง
ไปทำงานกันค่ะ
ถอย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 นี่นะครับต่างบ้านต่างเมืองเรามาอยู่ต่างถิ่นเราก็ต้องตื่นแต่เช้าหนาวก็ต้องทนเหนื่อยยังไงก็ต้องทนนะครับวันนี้เรามีพลขับด้วย <laughs> นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะไปทำงานของเราทุกวันประจำทุกวันนะฮะเราได้มาอยู่แดนกิมจินี่เป็นกำลังจะปลูกผักทำแปลงปลูกผักการขับรถบ้านเขาก็ง่ายๆนะครับไม่อะไรมากมายเหมือนบ้านเราแต่เราต้องรู้กฎจราจรของบ้านเขาให้ดีนะครับนี่นี่ก็เป็นสวนเขาจะทำสวนอีกแล้วครับนี่เขาจะทำสวนอีกแล้วไม่รู้ว่าสวนอะไรสวนผักอะไรก็ไม่รู้นะครับรอรอดูนี่มาถึงแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่ถึงแล้วก็เลี้ยวขวาจอดแล้วก็มองซ้ายมองขวาปรับแล้วก็มาถึงทางรถไฟนะครับทุกคันต้องจอดนะครับทุกคันต้องจอดก่อนห้าวินะก่อนข้ามทางรถไฟนะฮะต้องจอดรถให้นิ่งนับในใจถึงห้าวิแล้วก็ไปเร็วๆโอ้ยแล้วไปเร็วๆเร็วๆเร็ว
พี่ตกใจเลย
แน่
ไม่เป็นไรเรา
ชะลอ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 
ชะลอ
ชะลอ
ชะลอชะลอ
ไฟเขียว
ทำไม
ชะลอไปเลยเลย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
พี่ให้ชะลอทำไมไฟเขียว
ทัน
นี่แหละไฟเขียวถ้าไฟเขียวปุ๊บมันชะลอชะลอปุ๊บเราต้องชะลอ เพราะว่ามันเดี๋ยวไฟแดงจะมา
ทันอยู่ รถติด
เป็นบ้านเมืองเขา ถนนบ้านเขา ไม่กว้างเท่าบ้านเรานะ ของเดินญี่ปุ่น เขาให้ขับแค่หกสิบเองนะครับเกินนี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะตามไปถึงที่ อีกเป็น วีวีมาร์ท ซื้อของเหมือนบ้านเราเหมือนเซเว่นบ้านเรา อันนี้ก็เป็น สวนแครอทนะครับสวนแครอท เยอะ แครปลูกแครอทเยอะ ดินบ้านเขางามดีนะ โอ้โหระวังระวังคนขี่จักรยาน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงาน ที่ทำงานของเราแล้วนะครับนี่เป็นฟาร์มเห็ดนะครับเป็นฟาร์มเห็ด อันนี้หนุ่มๆก็ปั่นจักรยานทำงาน นี่เรามาถึงที่ทำงานของเราแล้ว มีฟาร์มเห็ดมียี่สิบห้าเฮาส์
อยาก
เยอะ
ตอนเย็นอยากซื้อของใช้อะไรไหมคะ ถ้าซื้อจะพาแวะป่าแดงข้างๆ
เรามาถึงที่ทำงานของเราแล้ว
ซื้อ พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยแกซื้อมาแล้วมั้งเมื่อวาน
ฮะ ของใช้ส่วนตัว
โอ้ ว่า
เอาอะไรไหม
ไม่เอา
พี่เต้ย
ฟาร์มเห็ดที่ใหญ่
พี่เต้ยเอาของใช้ส่วนตัวไหม
ไม่มีซื้อหมดแล้ว
โอเคถ้าถ้าเอาเดี๋ยวตอนเย็นพาแวะนี่
โอเค เออ นี่ครับเป็นเฮาส์หลังใหญ่เลย นี่ สาวโจมันไปเดินทำอะไรแต่เช้า
มีสายโจติ
อ่าถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้ว เอาของก่อน เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ติ๊บกับเด็กๆรถเราหน่อย
อ่า อาริกาโต
เออ <laughs> ถึงที่ทำงานเรียบร้อยบ๊ายบายบ๊ายบายอืมให้ให้ทิปให้ทิปให้ทิปคนขับหน่อยหนึ่งนะครับเป็นค่าน้ำมันแล้วค่าน้ำมันแต่ละมื้อมาเฮ็ดงานเติมน้ำมันเติมน้ำมันรถเอาไว้ขี่รถมาเฮ็ดงานครับเรามีรถประจำตำแหน่งเราต้องช่วยกันออกค่าน้ำมันกันนะครับวันเติมไปเติมไปสามพันคนละพันพอดีครับเราเติมน้ำมันไปสามพันเมื่อวานนี้ครับแล้วก็เอาให้เอาให้น้องไปก่อนนะครับนี่เป็นบรรยากาศโดมโดมที่ทำงานอันนี้เบิ้งต้นใบไม้เป็นสีใบไม้เป็นสีนะครับเป็นใบไม้เป็นสีดอกสีเหลืองๆทองๆครับต้นใหญ่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าต้นอิหยังมันจะเปลี่ยนเป็นตามฤดูกาลของมันครับนี่ครับเป็นเฮ้าที่เราเฮ็ดงานอยู่เป็นเป็นประจำเป็นฟาร์มเห็ดครับนี่เป็นฟาร์มเห็ดมีทั้งหมดยี่สิบห้าเฮ้าสามโรงนะครับนี่เป็นโรงหนึ่งมียี่สิบห้าเฮ้าโรงสองมีอีกยี่สิบนะครับโรงสามมีอีกประมาณยี่สิบคือกันครับแต่โรงหนึ่งเป็นโรงใหญ่ครับยี่สิบห้าเฮ้าเฮ้าละประมาณความยาวประมาณห้าสิบเมตรได้ครับนี่นี่ความยาวประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับความยาวประมาณห้าสิบเมตรได้ครับนะครับได้เวลาเลิกงานแล้วครับตอนนี้
โอ้ย
วันนี้วันนี้มีน้องสาว
โอ้ย
มารับถึงที่นะฮะตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านขณะนี้เวลาหกโมงกว่าๆใช่ไหมหกโมง
ค่ะ
หกโมงสิบนาที
ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยไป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 ถึงไฟแดงแล้วก็เบรกเบรกทางรถไฟห้าวินาทีโอ้โหรถรถทุกคันต้องจอดครับกฎจราจรของญี่ปุ่นเขาให้จอดก่อนห้าวิแล้วก็ค่อยออกรถตัวนี่ครับเป็นทางรถไฟนี่ครับอีกหน่อยแล้วก็ถึงบ้านนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ